Good morning, everybody. I'm Teacher Koi ณัฐนันท์ สิงหมงคล I'm glad to meet you again. Today we learn about speaking. My school. Let's see. ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ Teacher ก้อยณัฐนันท์ สิงหมงคลนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ของจังหวัดพัทลุงที่ยังไม่คลี่คลายนะคะ ทางโรงเรียนก็ยังไม่สามารถที่จะมาเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบของ onsite ปกติได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาจัดรูปแบบการ เรียนการสอนในรูปแบบของ คลิปวิดีโอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ Teacher ก้อยก็จะมาสอนในเรื่องบท เรียนของการพูด ฝึกการพูดเรื่องของ My School หรือโรงเรียนของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ประโยคง่ายๆที่คุณครูจะสอนวันนี้มีอะไรบ้าง
เพื่อให้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างน้องๆนะคะพูดแนะนำตัวเองนะคะ volunteer นะคะคำว่า volunteer หรือตัวแทนนะตอนนี้ที่ครูจะให้มาช่วย ฝึกการพูดแล้วก็มาเป็นแบบอย่างให้ลูกๆนะคะ เป็นน้องๆป .4/3 นะคะ ซึ่งเป็น volunteer กิตติมศักดิ์ที่ครูได้ขอความช่วยเหลือมาช่วยอัดคลิปให้ในตอนวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับน้องๆกันค่ะ
Good morning, everybody. My name is Pacharapat Chakkayaratwong. My friend call me Pan. I'm in ประถม 4/3 at วีรนาถศึกษา Foundation School. Our director name is Mr. จตุพลบุญปล้อง Thank you, everybody. My name is วรังคณาพลแก้ว You are then Community School. I'm in ประถม 4 at วีรนาถศึกษา Foundation School. On a director name is Mr. จตุพลบุญร่อง Thank you.
Listen and repeat after me. Good morning, everybody. Good morning, everybody. My name is. My name is. My friends call me Pan. My friends call me. I'm in ประถม 5. I'm in ประถม 5 or I'm in ประถม 6 at Veeranat Suksa Foundation School. Our director's name is Mr. จตุพลบุญปรอง Thank you. นะคะ ลักษณะการพูดเวลาลูกออกเสียงโดยเฉพาะท้ายคำเรา รียกว่า final sound ลูกจะต้องเปลี่ยนตามครูโดยสังเกตการที่ครูออกเสียงนะคะ อย่างเช่น Good morning everybody นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน My name is ลูกก็ตอบว่าชื่ออะไรใส่ชื่อตัวเองลงไปนะคะ My friends call me เพื่อนเรียกว่าเพื่อนของฉันเรียกว่า เพื่อนของฉันเรียกฉันว่าอะไรเป็นชื่อเล่นนะคะ I'm in ประถม five ใครอยู่ประถม five ก็พูด I'm in ประถม five ใครอยู่ประถม six ก็บอกว่า I'm in ประถม six at วีรนาถศึกษา Foundation School นะคะโรงเรียนวีรนาถศึกษามูลนิธินะคะ Our directors ก็คือผู้อำนวยการของเรานะคะ Name is นะคะ ชื่อว่ามิสเตอร์จตุพลบุญปล้อง นายจตุพลบุญปล้อง Thank you โอเคไหมคะ ยากไหมนะคะ คุณครูเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้นะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็อัดคลิปส่งมาให้ครูดูกันนะคะโชคดีนะคะทุกคน ครูรอดูอยู่ค่ะ โอเค goodbye see you.